ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังเสียงธรรมจากวัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage วัดตาลเอน สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แห่งที่ 15 มูลนิธิวัดตาลเอน พระครูสมุจิรายุทธ อธิฉันโท หรือช่องทาง YouTube วัดตาลเอน สื่อพุทธวิปัสสนา ติดต่อสอบถาม 035 778 552 สำนักงานวัดตาลเอน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อรัญเยรุกขมูเรวา สุญญาคาเรวะภิกขโว อนุสสเรถะสัมพุทธังพยังตุมหากังโนสิยาติณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในติรัตนคาถา เพื่อเป็นเครื่องเพิ่มพูนปัญญา คือความรอบรู้และเป็นเครื่องประคับประคอง สติคือความระลึกได้ ให้มีมากขึ้นไป และเพื่อเป็นเครื่องโสรสสงองคศรัทธาบารมี ที่ท่านบรรดา นริศ ราธานาบดีทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศล ประจำวันพระขึ้น8ค่ำเดือน7ปีขานตรงกับวันอังคาร ที่7มิถุนายนมาศพุทธศักราช 2565 การที่บรรดาท่านทั้งหลาย ได้มาประชุมพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้เพื่อบำเพ็ญบุญกุศล สร้างเสริม ปัญญาในการสดับรับฟัง พระธรรมเทศนา ก็เป็นเพราะว่า บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ได้เป็นผู้เลื่อมใส ในองค์สมเด็จ พระจอมไตรบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ จึงได้มา สร้างกุศล ในการบำเพ็ญทาน คือการเสียสละ การแบ่งปัน การให้ การบริจาค มาเป็นผู้รักษาศีล คือเป็นผู้มีปกติกาย งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการดื่มสุราเมลัย อันนี้สำหรับผู้ที่รักษา ศีลห้าเป็นปกติ แต่สำหรับท่านผู้ปฏิบัติธรรม ก็ได้รักษาศีลอุโบสถ คือมี8ข้อตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่ง เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ สามารถปิดอบายภูมิสี่ได้ อย่างน้อยก็ชาติหนึ่ง ถ้าหากว่าเราตายในขณะที่ มีศีลอุโบสถเป็นอารมณ์ของดวงจิต ในระหว่างนั้นจิตของท่านก็จะไม่ปฏิสนธิ ในอบายภูมิสี่ คือไม่เกิดเป็นเปรต ไม่เกิดเป็นอสุรกาย ไม่เกิดเป็นสัตว์นรก และไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้น ศีลอุโบสถที่ท่านสมาทานรักษา กันในวันนี้ มีอานิสงส์มาก สำหรับศีลอุโบสถนั้น มีอานิสงส์เป็นกรณีพิเศษ ก็สืบเนื่องมาจากว่า เป็นศีลที่มีสัจจะประกอบ คือเราจะสมาทานรักษากัน ในวันอุโบสถศีลเท่านั้น ซึ่งในวันอุโบสถศีลนั้น ก็จะรักษาได้เฉพาะสัปดาห์ละ1ครั้ง แต่แท้จริงแล้วอุโบสถศีลนั้นมี3ประเภท 1. ปกติอุโบสถ รักษาวันหนึ่งและคืนหนึ่ง เช่นในวันนี้กับคืนนี้เป็นต้น 2. รักษา3วัน คือวันโกน1วัน วันพระอีก1วัน และหลังวันพระอีก1วัน เรียกว่าปฏิชาคระอุโบสถ ประเภทที่3เรียกว่าปาฏิหาริยอุโบสถ คือรักษา4เดือน ได้แก่ตั้งแต่วันเข้าพรรษา ถึงวันลอยกระทง ตั้งแต่วันเข้าพรรษาถึงวันลอยกระทง แต่สำหรับวันนี้ที่ญาติโยมได้รักษากันนั้น ก็เรียกว่าปกติอุโบสถ รักษาวันหนึ่งคืนหนึ่ง คือ1งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ 2งดเว้นจากการลักทรัพย์ 3งดเว้นจากการ ประพฤติอันมิใช่พรหมจรรย์ นะข้อนี้จะต่างจากศีล ข้อ3ในศีล5นะ เพราะศีลข้อ3ในศีล5นั้น คือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ แต่ว่าศีลอุโบสถนั้นอพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ แตกต่างกันตรงไหนบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย แตกต่างกันตรงที่ว่า ศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารานั้น สามารถมีภรรยาได้มีสามีได้ หลับนอนกับภรรยาสามีไม่ผิดศีล แต่ว่าถ้าเป็นศีล อุโบสถหรือศีล8นั้น จะไม่สามารถร่วมหลับนอนกับภรรยาสามี สมมติถ้าอยู่บ้านเดียวกันก็แยกกันนอนคนละห้อง ไม่ร่วมหลับนอนแตะเนื้อต้องตัวกอดรัดกระทำกิจกรรมทางเพศเช่นชายหญิงทั่วไปนะ อันนี้ก็เรียกว่าอพรหมจริยาเวรมณีคืองดเว้นจากการประพฤติ อันไม่ใช่พรหมจรรย์คำว่าพรหมจรรย์ก็หมายความว่าต้องเป็นบุคคลที่รักษา พรหมจรรย์ไว้นั่นเอง ทีนี้ข้อที่4ก็เหมือนกันคืองดเว้นจากการพูดเท็จ ข้อที่5ก็เหมือนกับศีล5นั่นแหละคืองดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย สิ่งเสพติดทุกชนิดที่ทำให้เกิดความมึนเมาประมาทเลินเล่อในชีวิตน่ะนะ แต่มีเพิ่มเติมมาอีก3ข้อคือข้อที่6งดเว้นจากการบริโภคอาหารในเวลาวิกาล เวลาวิกาลนั้นไม่ได้หมายถึงเวลาเที่ยงคืน ตีสองตีสามไม่ใช่นะ แต่เวลาวิกาลหมายถึงตั้งแต่เที่ยงวัน ถึงอรุณรุ่งของวันใหม่ นะเป็นเวลา18ชั่วโมง ก็โดยใจความว่า24ชั่วโมงนั้น โยมจะทานอาหารได้ โดยประมาณก็คือ6ชั่วโมง ตั้งแต่อรุณขึ้นประมาณ6โมงเช้าแต่ถ้าหน้าร้อนก็อรุณขึ้นเร็วหน่อยอะไรเงี้ยนะ แต่ก็โดยประมาณนะ ก็คือตั้งแต่อรุณขึ้นไปจนถึงเที่ยงอ่ะนะถ้าเลยจากนั้นไปแล้วก็ทานอาหารไม่ได้เขาเรียกเวลาวิกาล แต่บางคนก็บอกว่าอ้าวมันจะเป็นวิกาลได้ยังไงในเมื่อบ่ายโมงยังกลางวันอยู่เลยแต่ในทางการปฏิบัติของศีลเขาเรียกวิกาลแล้วโยม เขาเรียกวิกาลแล้วนะเป็นเวลาที่ไม่สามารถบริโภคอาหารได้แล้วนะจะเป็นบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามอะไรพวกนี้นะ ไม่ได้หมายถึงกลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างเดียว ทีนี้ก็ในข้อที่7งดเว้นจากการ ร้องรำทำเพลงจากการขับเพลงจากการดูดนตรีจากการระบำรำฟ้อนจากการดูภาพยนตร์ดูละครดูทีวีเล่นเกมคอมพิวเตอร์เกมออนไลน์ นะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเป็นการประมาทมัวเมาสนุกสนานเพลิดเพลินนะไม่ได้ทั้งสิ้นเลย นะแล้วก็รวมไปจนถึง การ ใช้ของหอมนะเครื่องประดับตกแต่งที่วิจิตรงดงามในที่นี้หมายถึงว่าเสื้อผ้าอาภรณ์นะที่สวยงามวิจิตรดิ้นทองดิ้นเงินหรือปักเป็นลายดอกบัวตันนะเป็นลายพญาหงส์พญามังกรอะไรเงี้ยพญานาคหรือเสื้อที่เขานิยมใส่กันตอนเดือนเมษาหน้าสงกรานต์ที่เป็นลายดอกได้อะไรสวยๆงามๆแบบนั้นนะ มาใส่ไม่ได้นะฮะหรือจะเป็นสีฉูดฉาด นะเป็นสีชมพูล้วนๆก็ใส่ไม่ได้นะก็คือได้แต่อย่างที่โยมใส่กันเนี่ยอย่างเช่นสีขาวอย่างเงี้ยนะหรือสีน้ำตาลอย่างเงี้ยหรือสีเทาอย่างเงี้ย คือสีเรียบๆนะได้แค่นั้นนะ รวมไปจนถึงต่างหูแหวนเพชร สร้อยคอที่เป็นอัญมณีต่างๆจี้สวยๆอะไรพวกนี้ไม่ได้ทั้งนั้นนะ ถ้าจะเป็นพระเครื่องนะเราก็นิยม ห้อยด้วยเชือกล่มอะไรอย่างเงี้ยนะหรือถ้าไม่เชือกล่มก็อาจจะเป็นเข็มกลัดกัดอยู่ในเสื้อของเรานะถ้าจำเป็นต้องห้อยพระบางคน ตั้งสัจจะไว้ว่าจะห้อยพระหลวงพ่อองค์นี้ไว้ตลอดตัวกับตัวตลอดไปอะไรนะก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ก็พยายามไม่ใช้ของประดับสวยงามนั่นแหละพูดง่ายๆส่วนข้อที่8ก็งดเว้นจากการนั่งและนอน บนที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ซึ่งมีนุ่นและสำลีอยู่ภายใน นะและเป็นเครื่องที่ปูลาดด้วยเครื่องวิจิตรงดงามต่างๆเช่น อาจจะปูลาดด้วย ผ้าเยลบับนะหรืออาจจะปูลาดด้วยผ้าไหม นะซึ่งปักลายทอลายสวยงามอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นผ้าฝ้ายก็ตามแต่ปักลายทอลายสวยงามไม่ได้ทั้งสิ้น อย่าว่าแต่นอนเลยนั่งยังไม่ได้นะญาติโยมนะ อันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องของศีลอุโบสถที่ญาติโยมรักษากันตลอดวันหนึ่งและคืนหนึ่ง นะซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อญาติโยมนั่นแหละนะ ทีนี้ส่วนของการฟังธรรมะเทศนานั้นนะก็เป็นไปเพื่อการอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ซึ่งวันนี้ก็ได้ตั้งในเขียบทไว้แล้วนะเบื้องต้นว่าพระรัตนตรัยนะพระรัตนตรัยนั้นเป็นที่พึ่งนะก่อนที่ญาติโยมจะรับศีล ญาติโยมก็ต้องกล่าวคำนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอย่างนี้เป็นต้นนะ3 ครั้งนะ ทีนี้พอกล่าว3 ครั้งเสร็จโยมก็กล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ก็แปลว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง รวมเรียกว่ารัตนตรัยนะรัตนะก็แปลว่าแก้วนะ พระคุณเจ้าและญาติโยมคำว่าไตรมาจากว่าติ นะติกะนะหรือไตร ก็แปลว่าสามก็รวมความว่าแก้วสามดวงนะหรือว่าแก้วสามประการนะ แก้วหรือรัตนะที่มีค่ามาแต่โบราณกาลนะและเป็นของ ได้รับการยกย่องเชิดชูว่าเป็นเครื่องประดับชั้นสูงเนาะเช่นแก้วที่เป็นเพชรนะ แม้มีเพียงเม็ดเล็กๆนะแต่ว่าถ้าหากว่าเจียระไนด้วยเหลี่ยมมุมที่สวยงามนั้นก็มีค่านับแสนนับล้านนะเครื่องประดับอัญมณีเหล่านี้ในบรรดาบุคคลผู้สูงศักดิ์หรือมั่งคั่งมีฐานะ ร่ำรวยนะก็มักจะเอามาใส่อวดกันโชว์กัน นะในงานราตรีต่างๆพอโดนแสงไฟแล้วก็จะระยิบระยับงดงามไปหมด นะก็เป็นของมีค่ามีราคาแต่ว่า พระรัตนตรัยซึ่งเป็นแก้วอันประเสริฐนั้น มีค่าประดับจิตใจมนุษย์เป็นอย่างยิ่งเพราะทำให้ใจมนุษย์นั้นมีความงดงาม ไม่ได้ต่างอะไรจากคนที่มีเพชรนิลจินดาประดับกาย ย่อมทำให้กายมีความงดงาม แต่บุคคลผู้มีรัตนตรัยประดับใจ ก็ทำให้มีใจงดงามทีนี้คำว่ารัตนะ ในทางโลกนั้นนะซึ่งมีจัดไว้ในภาษาบาลีนะท่านกล่าวไว้ว่ามี9ชนิดนะซึ่ง คนโบราณโบราณสืบมาหลายพันปีนะก็มีความเชื่อถือกัน มาจนถึงยุคปัจจุบันว่า นะถ้าใครมีนวรัตน์คือแก้วทั้ง9ประการนี้ นะย่อมเป็นสิ่งที่มงคลต่อชีวิตและผู้สวมใส่ คือ1วชิรังนะได้แก่เพชร มีสีงามบริสุทธิ์ดุจน้ำใส2รัตนังได้แก่ทับทิม นะมีสีแดงอ่อน ดังเม็ดทับทิมสุก 3อินทนีรังนะได้แก่แก้วมรกต มีสีเขียว นะดุจหยกดุจปลีกแมลงทับนะเช่นพระแก้วมรกต นะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ประดิษฐานอยู่ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังนะ อันนี้ก็ทำมาจากแก้วมรกตนะอินทนีรังเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าควรเมืองเป็นสมบัติพระจักรพรรดิราช และเป็นสมบัติของประเทศชาติไทยสืบมาจวบจนปัจจุบันนี้ ข้อที่4เวรุริยังนะก็ได้แก่แก้วไพฑูรย์ก็มีสีเหลืองเรื่อมพรายเหมือนดอกบุญทริก นะเปรียบเหมือนดังพระอาทิตย์ในเวลาแรกขึ้น แรกแย้มนะประการที่5รัตนการมิสกังนะก็ได้แก่แก้วโกเมน ซึ่งมีสีแดงกร่ำนะคือสีแดงดำเจือกัน นะแดงกร่ำเนาะนะประการที่6เรียกว่าโอทาตปีตมิสมกังได้แก่แก้วเพทายก็มีสีขาวเหลืองเจือกัน ข้อที่7เรียกว่านีรังนะได้แก่ นินนะ ก็มีสีดังดอกอัญชันนะข้อที่8ปุสราคังหรือว่าบุษราคำที่คนไทยเรียกกัน ก็มีสีเหลืองอำพัน นะงดงามยิ่งนัก ประการที่9มุตตาหารังได้แก่มุกดาหาร ก็มีสีดังหอยมุกอันเรื่อมพรายนะ ในตำราของคนไทยนะก็เรียกว่า แก้วเก้านวรัตน์นะก็มีผู้รู้ได้ผูกเป็นถ้อยคำสัมผัสกันว่าเพชรดีมณีแดง เขียวใสแสงมรกต เหลืองใสสดบุษราคำ แดงแก่กล่ำโกเมนเอกสีหมอกเมฆนิลการ มุกดาหารหมอกมัว แดงสรัวเพทายสังวานสายไพฑูรย์เป็นที่รู้จักกันท่องจำกันมาตั้งแต่เป็นเด็กๆที่กล่าวมานี้ก็ต้องการให้เห็นว่า รัตนะหรือแก้วนั้นได้รับการยกย่องจากสังคมมนุษย์ในทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นแถบเอเชียแถบยุโรปอเมริกานะเขาก็มีความ ประสงค์มีความอยากได้นะในแก้วเก้านวรัตน์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งหมดนะว่าเป็นสิ่งของที่มีค่าสามารถแทนราคาการซื้อขายได้ ในท้องตลาดนั้น ทีนี้เราเปรียบพระพุทธเจ้าเปรียบพระธรรม เปรียบพระสงฆ์นะฮะเปรียบประดุจหนึ่งว่าเป็นแก้วอันวิเศษ เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นแก้วดวงที่หนึ่งที่ประดับใจมนุษย์พุทธังสรณังคัจฉามิ พระธรรมนั้นเป็นแก้วดวงที่สองที่ประดับใจมนุษย์ธัมมังสรณังคัจฉามิ และพระสงฆ์นั้นก็เป็นแก้วดวงที่สาม ที่ประดับใจมนุษย์คือสังฆังสรณังคัจฉามิ เพราะว่าแก้วเหล่านี้นะเมื่อมีอยู่ในจิตใจมนุษย์แล้ว ย่อมทำให้ใจมนุษย์นั้นมีความสุข มีความสะอาดมีความร่มเย็นเช่น เราประพฤติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราประพฤติตามพระธรรมของพระพุทธเจ้า เราประพฤติตามพระสงฆ์ผู้ซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จิตใจของเรานั้นก็มีที่พึ่ง มีที่ยึดเหนี่ยว มีสารณะอันประเสริฐนั่นเอง โดยเฉพาะพระปัญญาธิคุณนะคือการที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดานั้น ทรงมีพระปรีชาสามารถยังรู้ ถึงเหตุผลตามความเป็นจริง ของสิ่งต่างๆในโลกได้นะผิดกว่าสามัญธรรมดาคนทั่วไปที่จะมองเห็น เนี่ยอันนี้คือถือว่าเป็นพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้านั้น พระปัญญาธิคุณของพระองค์ท่าน ก็ชำแรกกิเลสอาสวะที่มืดดำในขันธสันดาน ให้หมดสิ้นไป ทำพระทัยของพระองค์ท่านให้เกิดขึ้นเป็นพระคุณที่สองคือพระบริสุทธิคุณ กล่าวคือดวงพระทัย คือจิตของพระองค์ท่าน ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งสิ้น ดังนั้นพระทัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมโลกเชษฐ์ พระองค์ทรงมีความบริสุทธิ์สะอาดหมดจด เราจึงได้เห็นได้ว่าการบูชาพระพุทธเรานิยมที่จะบูชาด้วยดอกบัว เพราะว่าดอกบัวนั้นรากของต้นบัวนั้นเกิดจากโคลนตม นะซึ่งเป็นน้ำดำๆคล้ำๆนะแต่ว่าเมื่อ ชูก้าน ชูใบ สว่างไสวโดนแสงแล้ว ก็จะเกิดเป็นดอกตูมๆแล้วในไม่ช้าดอกนั้นก็ค่อยๆบาน และเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเอาน้ำไปสลัดใส่ ที่กลีบดอกบัว ดอกนั้นก็จะไม่เปื้อนน้ำแต่น้ำก็จะไหล ลงไปหมด เปรียบพระทัยของพระพุทธเจ้านั้นก็มีความสะอาดบริสุทธิ์ดุจดังดอกบัวซึ่งบานแล้ว แล้วไม่เก็บรับน้ำไว้ฉันใด น้ำพระทัยของพระองค์ท่านก็มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องจากธุลีกิเลสทั้งสิ้นทั้งปวง ส่วนพระคุณข้อที่สามคือพระมหากรุณาธิคุณนั้น คือพระองค์ทรงมีความกรุณาสงสารต่อสัตว์โลก เมื่อเห็นว่าสัตว์โลกนั้นต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา ก็ทรงสอนหลักของศีล สมาธิและปัญญา เพื่อนำพาชีวิต ให้กับมนุษย์ทั้งหลายนี้หลุดพ้นไปจากอาสวะสงสาร ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด การที่เราทั้งหลายใช้ชีวิตอยู่ ในโลกธรรมคือมีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศก็มีเสื่อมยศ มีสุขก็มีทุกข์มีสรรเสริญก็มีนินทา แล้วเราก็สามารถมีจิตใจที่เบิกบานผ่องแผ้วได้ ไม่ยึดติดในโลกธรรมดังกล่าวแล้ว ก็เพราะว่าอาศัยพระธรรมที่พระองค์นั้น ได้ทรงแสดงไว้แก่พวกเราทั้งหลาย การที่เราได้อาศัยพระมหากรุณาธิคุณนี้เอง จึงจัดได้ว่าพระปัญญาธิคุณก็ดี พระบริสุทธิคุณก็ดี พระมหากรุณาธิคุณก็ดี ได้ยังประโยชน์ให้กับมนุษย์อย่างพวกเรา ได้มีความสุขสำราญเบิกบานใจ อีกทั้งพระธรรมรัตนะ คือเครื่องขจัดขัดเกลากิเลสในใจมนุษย์ คือศีลอบรมกายวาจาให้เป็นปกติ สมาธิคือความตั้งใจมั่นในอารมณ์แห่งสติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน และธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่คืออานุภาพของพระธรรม ให้ใจเรามีสติประคองใจ มีสติประคองชีวิตให้ดำเนินไปสู่คันลองของความถูกต้องและดีงาม ส่วนองค์สังฆรัตนะนั้นเป็นคุณค่าอันวิเศษ เพราะเนื่องจากพระพุทธได้ดับขันธ์แล้ว พระธรรมนั้นเป็นองค์ธรรม ก็ได้อาศัยพระสงฆ์เป็นสื่อเป็นสัญลักษณ์ในการน้อมนำเอาพระธรรมคำสอน ซึ่งองค์สมเด็จพระชินวรได้ทรงแสดงไว้ดีแล้วนั้น มาเผยแผ่บอกต่อในลักษณะของการแสดงพระธรรมเทศนา ในลักษณะของการบรรยายธรรม ในลักษณะของการเขียนเป็นข้อความธรรมะ นะเมื่อเราได้มีโอกาสอ่านก็ดี ฟังก็ดี ก็น้อมนำไปปฏิบัติ โดยอาศัยพระสงฆ์นั้น เป็นผู้ให้ความรู้นะเมื่อเราได้นำความรู้ที่พระสงฆ์ท่านให้ไปประพฤติปฏิบัติแล้ว จิตใจก็เกิดความผ่องแผ้วมีที่พึ่งทางใจ ดังนั้นพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะนั้น เป็นค่าควรแก่การประดับใจอย่างยิ่ง จึงขอเจริญพรเชิญชวน ให้บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย นอกจากจะมีเครื่องประดับทางกายแล้ว ขอให้ท่านมีพุทธังสรณังคัจฉามิประดับใจ มีธัมมังสรณังคัจฉามิประดับใจ มีสังฆังสรณังคัจฉามิประดับใจ ชีวิตและจิตใจของท่านก็จะสมบูรณ์ ทั้งกายภายนอกที่มีรัตนะ9ประการประดับ และจิตใจอันเป็นเรื่องภายในของชีวิตที่จะมีพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะประดับใจนั้น ก็ย่อมทำให้มีความสุขสำราญเบิกบาน การแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ ซึ่งแสดงในเรื่องของ รัตนะ3ประการ เพื่อเป็นเครื่องจุนเจิมเฉลิมจิต ประดับปัญญาบารมีแก่ญาติโยม พอเหลียวไปมองนาฬิกา ก็พบว่าหมดเวลาลงเสียแล้ว อะไรจะใช้ไปแล้วหมดไวเท่าเวลานั้นไม่มีเลย นาฬิกาเตือนใจให้ข้อคิด เลิกหงุดหงิดย่อท้อต่อปัญหา มองทุกสิ่งให้เห็นเป็นธรรมดา แล้วมุ่งหน้าฝ่าฟันโดยมั่นใจ ก้าวพลั้งคือบทเรียนจงเพียรสู้ เร่งกอบกู้ฉับพลันหันแก้ไข อุปสรรคหนักเบาสักเท่าใด จงอย่าได้พรั่นพรึงถึงอับจน นาฬิกาหมดถ่านลานก็หยุด คือสิ้นสุดชีวินสิ้นชะงน สิ้นชาติหนึ่งดีชั่วสิ้นตัวตน หนีไม่พ้นข้อกำหนดกฎแห่งกรรม ขอพระคุณเจ้าและญาติโยมจงมีธรรมะในดวงจิต ประหารกิเลสให้สิ้นไปจากดวงใจ พ้นทุกข์พ้นภัย จิตใจสงบเย็น ด้วยกันทุกท่านเทอญ เอวังก็มีด้วยปการะฉะนี้